พิธาเอาอีกแล้วเรือประมงไม่หายไปโผล่มั่วคนสมุยอีกในโลกออนไลน์นะก็มีชาวเน็ตเนี่ยแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องที่นายพิธาเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นนะคะว่าเวลาไปรบเนี่ยมันบอกใช้เรือประมงประชากรสมุย 70,000 มันมั่วไป 700,000 มั่วแถมยังจุดๆๆอีกต่างหาก และชาวเน็ตนะคะยังบอกอีกด้วยว่าข้อมูลแน่นจุดๆๆพ่อลิเกเนี่ยบอกว่าประชากรคนสมุยจริงๆคือ 700,000 คนประชากรแฝง 300,000 คนมึงไปเอาข้อมูลมาจากไหนมั่วชิปจุดๆๆมั่วทุกเรื่องแล้วติ่งก็อวยกันทุกเรื่องพื้นที่แค่นั้นมีประชากร 700,000 บวก 300,000 คนนอกพื้นที่คงจะขี่คอกันเดินจุดๆๆแล้วเขาบอกว่าแล้วก็มาอวยว่าข้อมูลแน่นสมคุณภาพด้อมส้มจริงๆจากกรณีที่เมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ลงพื้นที่รับฟังปัญหาประชาชนบ้านลิปะใหญ่หมู่ 2 ตำบลอ่างทองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งก็มีบางช่วงบางตอนที่นายพิธาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวท้องถิ่นนะคะถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวซึ่งนายพิธาเนี่ยเขาก็บอกว่าดูจากข้อมูลในกระดาษกับสถานที่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันในที่ได้รับรายงานมาเขาบอกว่าได้รับจากที่มันมีอยู่ 40 เที่ยวบินตรงนี้มันทำให้คนเนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในระดับเดียวกับช่วงก่อนโควิดแล้วแต่เมื่อมาลงพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าโรงแรมยังอยู่แค่ประมาณ 50-60% แล้วก็เที่ยวบินเนี่ยขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรรวมถึงเรื่องฟรีวีซ่าที่เกิดขึ้นแล้วก็ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในอิสราเอลอันที่1ก็คือคนจีนเนี่ยไม่ค่อยมาเที่ยวสมุยเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะเริ่มมี charter flight ก็ตามนะคะแต่ว่าอันที่2เนี่ยเขาบอกว่าวิกฤตในอิสราเอลเนี่ยซึ่งก็เป็นลูกค้าใหญ่ของสมุยก้อนหนึ่งระดับ top five เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดผลกระทบได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องของรายได้จากการท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่มันมีต้นทุนของการท่องเที่ยวที่อยู่ที่สมุยด้วยเช่นพวกเกี่ยวกับขยะเกี่ยวกับน้ำสะอาดน้ำเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วยจำนวนสาธารณสุขด้วยพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยต้นทุนก็จะมีอยู่ในรูปว่า 700,000 คนที่เป็นคนสมุยจริงๆกับ 300,000 คนที่เป็นประชากรแฝงเนี่ยที่ตัวเลขพวกนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของการคมนาคมรถติดอะไรทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาพูดเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องพูดในเรื่องของรายได้ด้วยแล้วก็ต้องพูดถึงรายจ่ายด้วยมันถึงจะแก้ไขปัญหาองคาพยพได้ซึ่งมีคำพูดของนายพิธานะที่เรียกว่าทำให้ชาวเน็ตเนี่ยต่างวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากนะนั่นก็คือจำนวนประชากร 700,000 คนนะที่เป็นคนสมุยจริงๆกับ 300,000 คนที่เป็นประชาชนแฝงซึ่งก็มีแฟนคลับของนายพิธานะได้โพสต์ว่าอยากได้นายกแบบนี้พี่ทิมเนี่ยลงพื้นที่ที่ไหนเนี่ยข้อมูลแน่นมากขนาดโดนคำถามสดๆเนี่ยยังอธิบายได้เป็นฉากๆแฮชแท็กนายกพิธานะคะซึ่งในโลกออนไลน์นะคะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาก็แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้นะคะว่าเวลาไปรบเนี่ยมันบอกใช้เรือประมงประชากรสมุย 70,000 มันมั่วไป 700,000 มั่วอีกแถมจุดๆๆอีกต่างหากมึงไม่เขินบ้างเหรอเวลาไปถ่ายรูปกับมันน่ะนอกจากนี้นะคะชาวเน็ตเนี่ยยังบอกอีกด้วยว่าข้อมูลแน่น จุดๆพ่อลิเกบอกว่าประชากรคนสมุยจริงๆเนี่ย 700,000 คนประชากรแฝงเนี่ย 300,000 คนมึงไปเอาข้อมูลมาจากไหนมั่วชิบหายมั่วทุกเรื่องแล้วก็ติ่งก็อวยทุกเรื่องพื้นที่แค่นั้นมีประชากร 700,000 คนบวก 300,000 คนนอกพื้นที่แม่งคนจะขี่คอกันเดินแล้วแล้วก็มาอวยว่าข้อมูลแน่นสมคุณภาพด้อมส้มจริงๆขณะที่ทางเพจของวัคซีนนะคะเขาได้บอกว่าข้อมูลพิธาแน่นมากให้สัมภาษณ์นักข่าวที่สมุยคนสมุยแท้ๆ 700,000 คนแฝงอีก 300,000 อยู่กันยังไงตรงไหนเป็นล้านคนสมุยบอกงงอย่างไรก็ตามนะคะเกาะสมุยเนี่ยก็เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของประเทศไทยนะคะรองจากเกาะภูเก็ตตั้งอยู่ในอ่าวไทยนะซึ่งอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็มีพื้นที่ประมาณ 228 ตารางกิโลเมตรและก็ประชากรประมาณ 70,000 คนนะคะทั้งนี้เนี่ยก่อนหน้านี้นายพิธาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ในรายการข่าวชื่อดังนะคะระบุถึงแนวคิดเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงเชื่อมโยงการตัดงบประมาณของกองทัพนะคะโดยระบุว่าเดี๋ยวนี้กองทัพเรือเขารุกกันเขาไม่ใช้เรือดำน้ำเขาใช้เรือประมงให้คุณเนี่ยไปดูเวียดนามคือมันมีการสร้างความวิตกจริตมีการซ้อมรบกันแต่ไม่เคยเกิดขึ้นจริงซึ่งการแสดงความคิดเห็นดังกล่าวนะคะได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ถูกส่งต่อกันไปอย่างกว้างขวางเลยค่ะ